เห็นว่า
ไอ้จ๋า
จะมีข่าวดีปลายปี
ข่าวดีปลายปี เคลียร์หน่อย
ยังอันนี้จากปากเจ้าตัวเองเลยนะคะ ยังไม่มีข่าวดีอะไรทั้งนั้นเลย
แต่พอคนเห็นว่ากล้องไปเขียนลงแบบนั้นไงก็เลยเอ๊ะมันจะต้องเป็นเรื่องจริงเป็นมูล
ไม่หรอกไอ้ว่าจริง ๆ เขียนผิดคนหรือเปล่าเพราะว่าน้องมอต่างหากน้องมอที่ปลายปีอะไรเงี้ยไม่ใช่เราค่ะ
แต่เขาก็บอกว่ามีแล้วมีอะไร
ไอ้ว่าอาจจะมีเข้าใจผิดหรือไม่ก็อาจจะเป็นการแบบเชียร์เพื่อนอยากให้เพื่อนแบบเป็นฝั่งเป็นฝามีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยพูดไปแบบ แนวโน้มไม่มีจริงๆแบบเอาจริงๆเราเป็นเจ้าตัวตอนแรกเรายังคิดว่าเอ้ยเขาคงเขียนผิดแหละอะไรเงี้ยเขียนสลับเป็น น้องไอ้น้องมอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็วันนี้ก็มีหลายคนถามแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่า บอกตอนนี้แล้วว่าเข้าใจผิดอย่าง
ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
แบบ
งานวิวาห์อะไรอย่างเงี้ย คุยกันงานแต่ง
หมายถึงไอ้กับ
แฟนเรา
โอ้ยยัง ว่า เอาจริงๆยังไม่ได้ step แบบว่าขั้นแฟนถึงขั้นแบบคือเรายังเพิ่งศึกษารู้จักแบบอะไรอย่างงี้อยู่เลยแค่เปลี่ยนจากเพื่อนในกลุ่มมาเป็นแบบอ่ะลองดูศึกษาเพราะฉันต้องให้เวลากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันมีข้อเดือนเลยนะครับพี่ไอเป็นเดือนพฤศจิกายน
มีเขาเดือนนั่นแหละค่ะเดือนของน้องมอ ใช่ เดือนของน้องมอค่ะ ใช่ไม่ใช่ของเรา ยังค่ะ
ไม่อยากแต่งบ้างเหรอเพื่อนๆเขาก็ไปกันไป
เอาจริงๆแบบ ไม่ได้คือ ก็เป็นคนเชื่อในความรักนะแต่ไม่ได้คิดว่าการ ต่างจริงๆนะคะก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งมากกว่านี้นิดนึงถ้าพร้อมอาจจะแบบดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เราจะแต่ง
งงไหมก็งงเพราะมีเพื่อนสนิทแบบไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยถ้ารู้เรื่องบอกอยู่แล้ว
ตัวเองมีถามไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ยังค่ะเขารู้แหละว่ายังไม่ได้ คอมมิต จากปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เราเพิ่งที่จะเริ่มศึกษาเองเพราะมันเป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนจบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันปกติอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนไปเยอะไหมคะ
ยังไม่ได้ถึงขั้นแฟนนะแต่เราก็ลองดูกันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเปลี่ยนไหมไม่ได้เปลี่ยนอ่ะมันยัง ด้วยความเวลามันยังนิดเดียวอย่างที่บอกว่าอย่างสุภาษิตผู้ใหญ่ว่าเวลาพิสูจน์คนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จริงแหละไอคิดว่ามันต้องใช้เวลาเพื่อที่จะพิสูจน์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราไม่รีบร้อนนะ แล้วลงรูปจะรูปคู่รูปอะไรเราก็แท็กปกติเพราะว่าแต่ถ้ามาในแนวแบบจีบตั้งแต่แรกหรืออย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้แบบ ที่ชิลมากก็ไม่มีอะไรก็เป็นก็เลยแบบเอาลงแท็กอะไรเงี้ยปกติถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยก็อย่างสไตล์เราเนอะเราคงแบบ ไม่เอาลงคงเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเพื่อนกันจริงๆมันก็เลยเอารูปลงปกติ
จะใช้เวลาอีกนานไหมครับถึงจะเรียกว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ย
คง ไม่ได้นานถึงขั้นแบบ มันไม่ได้เป็น step ว่าพี่คะต้อง3 ปีนะคะแล้วค่อยว่ากันนะคะนู่นนี่คือไอ้ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันเป็น sense ของคนที่ถ้าคุยกันเดี๋ยวมันจะรู้เองแหละว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ยัง
โอเคค่ะ